ผม เพราะว่าหลังหลังจากที่ว่าจบรายการมานะครับพ่อผมก็คือไม่มีคนจ้างงานเลยครับ ก็คือเหมือนว่าถ้าเกิดว่าคนรู้เป็นพ่อผม คือเขาก็จะไม่จ้างงานพ่อผมก็ต้องไปรับจ้างตัดหญ้าใส่โม่งคลุมหัวแล้วก็ใส่แว่นอะไรอย่างเงี้ยครับคือเขายังพอรับไปจัดตัดหญ้าได้อะไรเงี้ยคือได้รายได้วันละสามร้อยทีเนี้ยเหมือนแม่ฝ้ายเขาก็ได้คุยกับพ่อทีเนี้ยเขาเขาก็อยากจะอยากจะช่วยพ่ออะไรเงี้ยแต่พ่อพ่อผมเป็นคนบอกว่าพ่อผมไม่อยากได้ได้รับเงินครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าหางานให้ผมอ่ะผมพร้อมที่จะทำผมพร้อมที่จะลงแรงเพื่อพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งว่าผมสามารถทำได้อะไรประมาณนี้ครับก็เหมือนทีเนี้ยแม่ฝ้ายเขาก็หางานให้พ่อผมได้พ่อผมก็เขาเหมือนเขาก็ดีใจเพราะว่ามันเป็นงานที่ว่าแบบงานแรกเลยมั้งใช่ไหมงานแรกหรืองานที่สองเนี่ยนะเพราะว่าเหมือนก่อนหน้านี้พ่อพ่อได้งานหนึ่งงานและกำลังทำอยู่ครับแต่แต่ว่าใกล้จะเสร็จแล้วแล้วแล้วทีเนี้ยเหมือนเขาก็ตกลงกันว่าเออพ่อจะต้องไปทำงานตรงนี้นะแล้วแม่ฝ้ายก็จะได้ยอดนี้คือตามตามจริงเลยคือตามจริงวัดตารางตามจริงอะไรประมาณนี้ครับก็คือผมไม่อยากให้มันแบบ
แม่เขาก็อยากให้พ่อเอาเงินตรงนั้นน่ะมาใช้มาใช้แม่หนู
ใช่
เขาอยากให้เหมือนให้พ่อได้พิสูจน์ตัวเองในศักยภาพของของในตัวพ่อแม่เขาอยากให้พ่อเอาเงินในส่วนที่พ่อเขาทำงานอ่ะมาปิดหนี้แม่หนูทั้งหมดสองแสนหกหมื่น
ใช่ครับ
เขาก็เลยเหมือนอยากจะเปิดโอกาสป้อนงานเพราะสถานการณ์แบบนี้ทางพ่อพู่กันเขาก็
เครียด
เขาก็เหมือน
อืม
เหมือนมันก็มันก็เหมือน
ใช่คืออยากจะทำแต่ว่าทำไม่ได้
มืดบอดเหมือนทางชีวิตมันก็คงมืดเพราะว่า กระแสต่างๆก็ไปลงที่ที่พ่อเป็นเป็นส่วนมากแม่เขาก็เลยยื่นมือเข้าไปแบบอยากอยากจะช่วยอยากจะยื่นงานให้
ใช่ครับ ใช่ ที่แรกก็อยากจะช่วยแต่ว่าพ่อพ่อบอกว่าอะไรนะพ่อบอกว่าคือคือผมผมไม่อยากได้รับเงินคือผมอยากทำงานเพื่อพิสูจน์ตัวเองให้ทุกคนเห็นว่าคือพ่อผมทำจริงๆได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าคือทำงานได้เงินทำงานได้เงินอย่างเงี้ยครับ
อืมพูดกันเงียบ
อืมครับก็เหมือนพอดีแบบที่บ้านแม่ฝ้ายเขาเหมือนกำลังทำบ้านใหม่ครับก็เลยแบบเห็นว่าเออยังขาดช่างอยู่
อืมก็เลยเอาพ่อไป
ยังขาดช่างกระเบื้องอะไรเงี้ยก็เลยก็เลยแบบนึกถึงพ่อผมก็เลยชวนพ่อผมไปทำอะไรเงี้ยครับ มันเป็นงานที่ค้างอยู่ก็เลยให้พ่อผมไปช่วย ซึ่งจ่ายราคาตามจริงคือตามวัดตารางตามจริงหมดทุกอย่าง ก็คือเหมือนให้เหมือนให้ทุกคนเหมือนให้พ่อผมพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งว่าพ่อผมอะสามารถ
เหมือนแสดงสปิริตในตัวเอง
เออสามารถใช่
ค่ะ
คือรักษาคำพูดอะไรประมาณนี้ครับ
ใช่
เพราะว่าเหมือนแสดงให้เห็นถึงความพยายามของของพ่อผม ซึ่งแบบผมก็ให้กำลังใจพ่อตลอดว่า พ่อถ้าเกิดว่าพ่อ แบบมีปัญหาอะไรพ่อบอก ผมได้นะผมพร้อมที่จะช่วย ก็คือผมอาจจะมีน้อยมีมากผมก็อยากจะช่วยพ่อผมก็บอกว่า คือพ่อไม่ไม่อยากจะรบกวนลูกเลยพ่ออยากจะทำงานแค่นั้นอะไรประมาณนี้ครับ คือพ่อผมก็ก็ไม่อยากรบกวนผมแต่ว่าผมก็เต็มใจอยากจะช่วยพ่อ อย่างนี้ครับ ผมก็ทำได้แค่ให้กำลังใจพ่อ บอกให้พ่อสู้นะพ่อ คือไม่ว่ายังไงอ่ะผมก็รักพ่อเหมือนเดิม ผมก็พร้อมที่จะสนับสนุนให้กำลังใจพ่อทุก วัน ครับ
สนุกสนุกกันจ้ะ
ข้างบนน้ำกันด้วยจ้า
อ่ะ
ว้าวคนดูหนึ่งหมื่นคนแล้ว
ขอหมื่นห้า
โอ้ไม่เคยเยอะขนาดนี้มาก่อนเลย
พอเลย ใช่เลยแหละ
ตื่นเต้นนะ ไม่เคยไลฟ์เอง สวัสดีครับแม่แม่สวัสดีครับพี่พี่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันคน ตอนนี้แม่เราเยอะมาก แม่เรามีหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คน
เฮ้ยมีดอลลี่อายด้วย
คืออะไร
ถุงตา
โอ้ ตื่นเต้นจังเลยครับ คนดูเยอะมาก
เปิดก่อนไหมอะ
ว้าวเข้ามาแล้วช่วยกดแชร์ด้วยนะครับ ฝากแม่แม่ฝากพี่ๆกดแชร์ด้วยนะครับ ยกมือไหว้ตามเขาได้ไหม
อ่าเดี๋ยว ถามเพื่อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ได้ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
ได้เลยครับ ไปหาหน้าไม่หามาเลย
ตาทุกเลยทุกวันเลยนะแล้วพี่ก็เสียเงิน
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ เดี๋ยวให้พู่กันกับแมงปอถ่ายรูปกับแฟนคลับก่อนนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวให้พู่กันกับแมงปอถ่ายรูปกับแฟนคลับสักครู่นะคะ หนูกลับกล้องให้ดู สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ หนูกลับกล้องให้ดูค่ะ มีแฟนคลับมาขอถ่ายรูป นี่ มีแฟนคลับมาขอถ่ายรูปทั้งสองคนเลย
ครับตั้งใจเรียนนะครับ ตั้งใจเรียนนะครับ
อ่า
เป็น
<laughs> อันนี้แม่แม่มาขอถ่ายรูปนะคะ <laughs> แม่แม่บอก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ตั้งใจเรียนนะ
<laughs>
ไม่งั้นเดี๋ยวโดน
ฟังไม่รู้เรื่อง
ฟังไม่รู้เรื่อง เซ็นทรัลใช่ค่ะทุกคนอยู่เซ็นทรัลค่ะ อ่าทุกคนค่ะ พู่กันกับแมงปอมาแล้ว
มาคุยกับแม่แม่พี่พี่ๆดีกว่า
ค่ะ
สวัสดีแม่แม่ทั้งหนึ่งหมื่นหกพันคนนะครับโอ้ตอนนี้หนึ่งล้านใจอ่ะ ผมกดจนนิ้วล็อกกันไปแล้วมั้ง <laughs> ขอบคุณครับ